โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวตัวผมก็มาสอนสำหรับ สร้างห้อง เกมบัสนะผมเอาไว้สำหรับวิ่งกับเพื่อนครับ หรือบางคนก็ยัง สร้างห้องยังสร้างไม่เป็นครับผม ก็เดี๋ยวผมก็มาเริ่มต้นนะผม อันดับแรก ให้เราก็มาดูในช่องนี้ครับ ช่องที่เข้าไป นี่ครับผมช่องที่ผมวงไว้ ให้เราก็มาเลือกช่องที่4ครับ ช่องที่4นะเดี๋ยวแป๊บ ช่องที่4ครับ ช่องนี้นะผม นี่ช่องที่ว่าตัวของผมทำลูกศรชี้ไว้ กดเข้าไปครับ แล้วก็เราก็มากด โอเคครับ นี่ครับที่เขียนว่าโอเคนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าห้อง ทุกครั้งที่เราสร้างห้องนี่เราต้องมีเงินอยู่ 40,000 นะผม นี่ครับคือยอด 40,000 ที่ว่ามันจะหักจากเรานะผมจากในเกมนะ คือในเกมนี่เงินถามผมว่ามาหักจากไหนก็คือยอดเงินของเรานะผม ก็คือให้เราก็มากดโอเคนะครับ ให้เรามากด โอเคนะผม คือทุกครั้งที่สร้างห้องนี่ทุกครั้งที่ว่าจะเล่นกับเพื่อนนะผม ก็คือต้องเล่น2คน3คนขึ้นไปมันต้องมีเงิน 40,000ครับผม ถ้ามีไม่ถึง 40,000 มันจะเข้าห้องไม่ได้ครับ มันจะสร้างห้องไม่ได้ เนี่ยผมแนะนำให้วิธีเข้าห้องอย่างน้อยต้องมีอยู่ 80,000 นะผม ถ้ามี 40,000 นี่เผื่อหลุดพอหลุดหรือว่าเด้งออกนี่จะเข้าห้องมันจะเข้าไม่ได้ครับผม คือมันต้องให้มีเงิน คือเราต้องมีอย่างน้อย 80,000 ครับ เอาไว้เผื่อหลุดครับผม นี่นะผม จากนั้นเราก็มาเลือกครับผมว่าเราจะสร้างไอ้นี่เขาเรียกว่าเซิร์ฟครับผม เซิร์ฟไหนก็คือเหมือนเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟ Japan เซิร์ฟ สมมติว่าคือเซิร์ฟก็คือว่าแล้วแต่เราเลือกครับผม ว่าเราจะเลือกอันไหนก็ได้ครับ แต่เราเลือกเสร็จนี่เวลาเราบอกเพื่อนให้เราก็ต้องบอกเพื่อนด้วยนะ สมมุติว่าเจออันที่หนึ่ง เงียบหนึ่ง สองครับผม สามครับสี่ก็คือให้เราบอกเพื่อนเลยครับผม ว่าเซิร์ฟที่เท่า เซิร์ฟที่เท่าใดครับผม ให้เราก็บอกเพื่อนไป เดี๋ยวผมสร้าง ตอนนี้ผมสร้างเดี๋ยวผมว่าผมก็สร้างเซิร์ฟสุดท้ายครับ นี่ครับก็คือเซิร์ฟสุดท้ายครับ คือเลื่อนมาจนสุดเลย มันก็แล้วแต่คนครับบางคนก็เซิร์ฟแรกครับ เซิร์ฟแรกก็คือเป็นเซิร์ฟบนสุดนะที่เขียนว่าเอเชียนะครับ คือว่า ก็แล้วแต่คนสร้างนะ ที่ผมบอกว่าผม รอเพื่อนสร้างห้องก่อน คือสร้างห้องแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะบอกสมมติว่าเซิร์ฟที่หนึ่งเซิร์ฟที่สองเซิร์ฟที่สามก็คือแล้วแต่คนสร้างครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาลองให้ดูตัวอย่างครับ เดี๋ยววันนี้นี่ผมจะลองสร้างเซิร์ฟสุดท้ายครับผม ก็คือล่างเลยครับผม คือเราวันต้องเลื่อนเราต้องเลื่อนมาให้สุดเลยนะผมก็คือเราเลื่อนไปให้สุดเลย จากนั้นเราก็กดไปครับผม นี่ครับ ตอนนี้เรายังไม่สร้างทีนะผมตอนนี้เราแค่เข้ามาหน้าเซิร์ฟครับผม จากนั้น ถ้าเป็นอันแรกเนี่ยคือมันจะให้สำหรับตัวเราเข้าไปหาห้องครับผม เข้าไปหาห้องที่ว่าสมมุติว่าเพื่อนบอกอ่ะเดี๋ยวตอนเข้าห้องหรือว่าตอนหาห้องนี่เดี๋ยวตัวผมจะทำคลิปอีกคลิปนึงเอาไว้สอนครับว่าวิธีเข้าห้องเข้ายังไงครับ คลิปนี้เอาเป็นว่าตัวผมมันมาสร้าง ผมมันก็เข้ามาสร้างให้ดูครับวิธีสร้างเขาสร้างยังไง อันแรกเนี่ยตัวเรานี่ก็ ไม่ต้องไป กดนะผมตัวนี้คือเราก็ไม่ต้องกดครับผม สำหรับ คนที่สร้างห้องนะ ให้เรามากดอันที่สองเนี่ยผม เดี๋ยวแป๊บนะให้เรามากดอันที่สองเนี่ยผมสำหรับสร้างห้องนะ ให้เรามากดอันที่สองครับ มากดอันที่สอง กดเข้าไปครับ อันเบิร์นสุดนี่มันจะ ให้เราอัน ตั้งชื่อห้องครับผม ตั้งชื่อห้อง ส่วนอันที่สองนี่เราก็ใส่รหัสครับผม คือตัวเราตั้งเองครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะผม ส่วนอันที่สามนี่มันจะเป็น จำนวนคนหรือว่าจำนวนรถที่ว่าจะไปนะผม คือขั้นต่ำต้องสร้าง คือต้องสร้าง สองคันครับผม คือขั้นต่ำมันให้มาสองคันครับ คือจะไปสองคันสามคันสี่คันก็ได้ครับ ส่วนอันที่สี่นี่มันจะเป็นสร้างเมืองครับผม เลือกเมืองอะก็คือเลือกแมปเลือกด่าน ตัวนี้นะครับ ก็คือกดอันแรกก่อน แล้วก็ชื่อแล้วแต่เรานะว่าเราจะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้ครับภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าเป็นตัวเลขก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวอย่างให้ดูนะผม ลองนะผมนี่ครับผมก็พิมพ์ไปให้ดูครับใหม่95ครับผม แล้วก็ภาษาไทยครับผม แล้วก็ บางคนเขาก็สร้างเสร็จเขาก็แคป หน้าจอบันทึกหน้าจอส่งไปในกลุ่ม หรือว่าส่งให้เพื่อนครับ นี่ครับ ก็คือเนี่ยครับชื่อเห็นนะครับ ห้องตอนนี้ผมก็สร้างมาแล้วนะผม ชื่อห้องครับผมใหม่95ใหม่95ปลาใหม่ครับ ชื่ออันก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้หมดครับชื่อก็แล้วแต่เรา ส่วนรหัสนี่ได้หมดมันก็เหมือนกับชื่อครับว่าเราจะ สมมุติว่าบางคนก็ใช้เป็นหนึ่งสามตัว ห้องหนึ่งสามตัวรหัสก็หนึ่งสามตัวก็ได้หมดครับผม เอาเป็นไอ้นี้ผมมันแค่ลองให้ดูนะผม เดี๋ยวผมก็ลองพิมพ์ให้ดูครับผม ผมก็ลองทำให้ดู นี่นะครับนี่ครับห้อง ใหม่95ปลาใหม่ครับชื่อห้องครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเล่นกี่คันก็ได้ครับ คือมากสุดก็คือ 10 คันสำหรับ OBB สำหรับตัวเกม 3.71 ครับผม นี่นะ อันที่3เนี่ยมันจะเลือกห้องโทษครับ มันจะเลือกไอ้ จำนวนรถครับสมมุติว่าเราสร้างไว้ 10 คัน แต่เราไป 2 คัน 3 คันก็ได้ครับ หรือไปกันหรือว่าจะไปครบ 10 คันก็ได้ครับ ส่วนอันที่นี่ครับอันที่สี่อันที่ผมวงไว้นี่มันจะเป็นเลือกเมืองครับผม ให้เรากดไปครับผมนี่ครับเมืองเราจะเล่นเมืองไหนจะวิ่งใกล้หรือว่าวิ่งไกลเราก็เลือกได้หมดครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวอันนี้ผมมัน แค่ลองตัวอย่างให้ดูนะผมกดเสร็จก็คือให้เราไปเลือกเมืองก่อนครับเลือกว่าเราจะวิ่งแมป ไหนครับ เลือกเสร็จแล้วเราก็มากดโอเคด้วยนะผม นี่มากด โอเคด้วยครับ เออพูดผิดด้วยครับ ให้มากดโกนะครับก็คือตรงนี้ครับผมนี่ที่ว่าผมวงกลมไว้ที่ว่ามันเป็นสีเขียวเนี่ยผม กดเข้าไปครับ เมื่อกี้ แป๊บนึงแป๊บนึงครับผม เมื่อกี้นี่นะผมเมื่อกี้ใหม่95ห้องป่าใหม่รหัส95ใหม่นะผม ผมลืมครับเมื่อกี้แป๊บนึง เมื่อกี้ผมลองตัวอย่างให้ดูครับผมวิธีทำก็คือ ทำเหมือนเดิมครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเมืองก็ได้ครับ เปลี่ยนเมืองเป็นเมืองไหนก็ได้ครับก็ แล้วแต่เราเลือกเอา ผมบอกเลยนะว่าเลือกเมืองเสร็จให้เรามากดโกครับผม มากด สีเขียวนะครับ คือให้เรามากดตรงที่ว่าเขียนว่าโกนะผม กดเข้าไปครับ กดเสร็จนี่ครับเห็นไหมครับพอกดเสร็จนี่ตอนนี้มันก็มีชื่อห้องมีรหัสอันนี้จำนวนรถครับแล้วก็ อันนี้ก็คือเมือง นี่ครับ วิธีสร้างห้องนี่เราต้องมาทำให้มันครบสี่ช่องนี้ครับผม ที่สำคัญนี่เราห้ามลืมชื่อห้องกับ รหัสนะผม โอเคครับ เราวันกดเสร็จแล้วได้ไหมผม กด เราก็ไปตั้งเสร็จมาแล้ว เราก็มากดตัวเขียวนะครับผม กดเข้าไปครับ นี่ครับกดช่องเขียวนะ กดครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนอีกเข้าครับผม เดี๋ยวผมมันตอนนี้ ผมก็ใช้โทรศัพท์สองเครื่องครับผมก็มากด เดี๋ยวผมเข้าไป เดี๋ยวผมก็เข้าไปในเกมครับผม เดี๋ยวสำหรับตอนเข้าห้องนี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนะครับว่า สมมติว่าเพื่อนสร้างแล้วตัวเราจะเข้ายังไงครับผม สมมุติว่าเพื่อนเขาบอกเซิร์ฟบอกห้องบอกรหัสมาครับวิธีเข้า ให้เข้ายังไงเดี๋ยวตัวผมทำคลิปสอนอีกคลิปนึงครับผม คลิปนี้เอาเป็นว่าตัวผมเอาสอนสำหรับสร้างก่อนครับ พอถ้าบอกคลิปเดียวเลยมันยาวครับแล้วก็อีกคนเดี๋ยวบางทีมันจะงงครับผมก็เลยเอาเป็นทีละอย่างครับผม แป๊บนะผมห้องเมื่อกี้น่าจะ เดี๋ยวแป๊บนะผมแป๊บนะ สักครู่ครับสักครู่ ลืมครับผม ลืมรหัส ห้องครับผม น่าจะใช่ไหม นี่ครับ ตอนนี้ก็เพื่อนก็เข้ามาแล้วนะผม ก็คือเป็นโทรศัพท์ผมอีกเครื่องนึง นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว คือตอนนี้นี่ผมสร้างไว้ ผมก็สร้างไว้10คันครับผม นี่ครับยอดอยู่ตรงนี้นะยอด10คันครับผม แต่ว่าผมวันนี้นี่ผมจะสร้างห้อง ผมก็เข้าห้องแค่2คันครับ หรือว่าไป3คัน4คันก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมมันก็ไปแค่2ก่อนครับ นี่ครับ สมมุติ ว่าเราจะไปกัน2คันใช่ไหมครับ จากนั้นเราบอกไอ้เพื่อนกดก่อนครับ นี่ครับพอว่าเพื่อนกดปั๊บ มันจะขึ้นเป็นเนี่ยมันจะ เวลามันจะนับถอยหลังนะผม ให้เราก็มากดตัวเขียวนะผม คือเราต้องกด ก่อนเวลาหมดนะผม นี่ครับเราก็กดเข้าห้องครับ รอมันโหลดเกมครับผมทีนี้ก็เข้าไป เล่นได้เลยครับผม แล้วก็ทั้งเกมนี่มันก็มีอยู่แค่รถเรา2คันนะผม คือทั้งเกมเลยที่ว่าเรา เล่นกัน2คนนี่ คือเราเล่นกัน2คันมันก็มีอยู่แค่สองคันครับผม ก็คือ ห้ามลืม ห้าม รหัสนะผมถ้าว่าลืมรหัสมันจะเข้าไม่ได้ ครับตอนนี้มันก็มีสองคันนะผม เดี๋ยวตัวผมไป ด้านนอก รถคันก็มันก็เป็นรถในเกมนะผม เอฟ แป๊บครับผม นี่ครับ อีกคันนึงก็เป็นคันนี้นะผม คัน คันก็ ได้ ได้ ได้ครับ ก็จะ สร้าง สองคัน ก็คือเข้ามาสองคันครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าก็มีขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับสร้างห้องมาเล่นกับเพื่อนครับผม จะไปกี่คันสมมติว่าสร้างไว้หนึ่งคันจะมากันทั้งหมดได้ครับ หรือว่าไปกันแค่สองคันก็ได้ครับ